แค่นี้ กินอะไรไหมคะ โอ้
เดี๋ยวคุก
น่ากินน่ะขอชิมหน่อยนะไหม ขอชิมหน่อยชิมหน่อย นะโอเค
อืม
ขอชิมหน่อยนะนิดเดียวไม่ไม่ไม่เยอะหรอก ก็น่ากินเนาะดูดิ อืม เราว่ารสชาติมันแปลกๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกคำนึง
อุ้ยกินด้วยกินด้วย
มาอีกไหมเฮ้ยชิมไหม
อุ้ยขอชิมหน่อยสิสักคำนึงอ่ะ
อ่ะ
อื
เมื่อกี้มันคำแรกมันรสชาติมันไม่ค่อยได้ไง
ม แค่จิ้มคำนึงก็จะจะเหลือให้ฉันไหมเนี่ย
อืม ขอเขาทำมาดีนะจานนี้ทำมาดี คำที่สามมีเป็นอะไรไป อืม What? อืม อร่อยนะรสชาติเขา มีมะนาวเปรี้ยวนิดนึงอะไรนิดนึงโอเค อืมเออ นะเริ่ม ไม่ไม่ไม่เยอะหรอก
นิดเดียว
ใช่นิดเดียวเอง นิดเดียวเองพอละ กดถูกใจและกดติดตามด้วยนะครับ